ครับอุ้ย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 มาอีกแล้วนะครับ bet ห้าสิบบาทนะครับน้องๆโอ้โหโดดดีมากนะครับเกมหนูเฮ้ยเต็มเต็มแผงโอ้โหนะครับตัวแผงสุดด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้โหนะครับบอกได้เลยว่านะครับผมโหดจัดนะครับนะเกมนี้คือโหดสุดนะฮะ โหโดดดีมากนะครับทุนสามร้อยบาทนะครับผม ห้าพัน บาทสวยๆไปครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันในหน้าเกมนี้เลยนะครับผม Fortune Mouse นั่นเองนะครับนะเกมหนูโชคลาภนะครับเพื่อนๆนะครับมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่งนี้นะครับก็มีงบอยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมจะเล่น bet สิบบาทน้อย ทุนสามร้อย bet สามสิบ ต้องเสี่ยงนะครับอ่ะอยากได้ก็ต้องเสี่ยงนะครับผมมาก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมมาเปิดเทอร์โบด้วยนะครับ bet สามสิบเลยไปลุย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดดโอ้โหนะฮะมาดี นะครับปั่นสองทีติดนะครับน้อนๆมาครับมาครับมาครับ มาครับมาครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังยัง อุ๊ยโอ้โหดอกนี้สวยนะฮะ เก้าร้อยบาทไปนะครับผม วินะครับบอกเลยว่าอยากได้ก็ต้องเสี่ยงดูนะฮะ ลุยต่อนะครับ bet สามสิบเฮ้ยเฮ้ยโดดอีกแล้ว โอ้โห นะครับโดดโหดมากนะครับ เฮ้ยตัวแพงด้วย โอ้โหดอกนี้สวยๆเลยครับเพื่อนๆตัวแพงเข้าซะด้วยนะครับผม สามพัน บาทสวยๆไปครับเพื่อนๆ โอ้ยเพิ่ม bet เลยนะฮะ โอ้โห bet สามสิบคือเฮงมากอะครับนอนๆ bet ห้าสิบเลยไหม bet ห้าสิบเลยแล้วกันนะ เอ้ยได้อยู่ ทุนอุ้ยทุนมาขนาดนี้ได้อยู่ นะครับ หนึ่งพัน ไปนะครับ ทุนเรามาขนาดนี้แล้วนะครับ อุ้ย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 มาอีกแล้วนะครับ bet ห้าสิบบาทนะครับน้อนๆโอ้โดดดีมากนะครับเกมหนูเฮ้ยเต็มเต็มแผงโอ้โหนะครับตัวแผงสุดด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้โหนะครับบอกได้เลยว่านะครับผมโหดจัดนะครับนะเกมนี้คือโหดสุดนะฮะ โอ้โหโดดดีมากนะครับทุนสามร้อยบาทนะครับผม ห้าพัน บาทสวยๆไปครับเพื่อนๆ โอ้โหตอนนี้นะครับทุนสามร้อยนะครับจะบวกเป็นหมื่นแล้วเพื่อนๆมา ยอมที่ไหนอะนะครับโอ้โห มาอีก สองพัน นะครับผม ขึ้นเบ็ดร้อยแล้วนะตอนนี้ นะครับโดดเลยนะอู้ โอ้โหนะครับไม่ต้องโดดเลยนะฮะ เข้าเลยนะครับเพื่อนๆ หนึ่งหมื่นบาทสวยๆครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้ตอนนี้นะครับทุนสามร้อยบาทนะฮะกำไร สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทนะฮะโอ้บอกเลยว่าโหดมากนะครับเกมนี้ นะบอกได้คำเดียวว่าโหดจัดๆเลยนะครับผมเว็บนี้เว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับนะเป็นเว็บตรงด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้โหไม่บั๊กก็ไม่รู้ว่าจะจะเรียกว่าอะไรนะครับมันอาจจะแตกดีก็ได้นะครับผมนะซึ่งผมก็เล่นในช่วงเวลาตอนเช้าๆด้วยนะครับนะเล่นตอนนี้ประมาณหกโมงเนาะหกโมงเจ็ดโมงอะประมาณเนี้ย นะครับโอ้โหคือแบบ ทุนสามร้อยบาทบวก สองหมื่น นี่คือแบบโหดมากๆแล้วนะ นะครับมา อีกสักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับไหนๆเราก็ทุนเยอะแล้วไงนะฮะไหนๆเราก็มีกำไรเยอะแล้วนะครับเราสามารถเพิ่มเบรกขึ้นได้เนาะ อืมอีกสักสิบรอบไปอ่ะมาลุย อือหือนะครับโดดเฉย เอาดีนะครับเบ็ดห้าร้อยบาทนะฮะ จะได้ตัวไหนครับเพื่อนๆมาลุ้นกันนะฮะส้ม อุ้ย มา อือหือนะครับผม สี่พันห้าร้อย นะครับผม โอ้ ถึงไม่เข้าตัวแพงก็ได้ได้อยู่นะครับ หนึ่งหมื่น บาทสวยๆ โอ้โหมา อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย อีกสักหน่อยละกันนะฮะ มาครับโดดรอบนี้ผมเลิกเลยนะฮะ ได้รอบนี้ผมเลิกเลยนะฮะมา ขอแบบเต็มๆเลยนะขอเต็มๆเลยเบ็ดห้าร้อยโอ้โห นะครับผม หกพัน บาทไปนะฮะโอเคนะครับนะตอนนี้ทุนสามร้อยกำไร สามหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ บาทแล้วนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่กำไรครับผมผมนะทุนสามร้อยบาทนะครับผมคือแบบโหดมากๆเลยนะครับเว็บนี้นะแตกดีมากครับใครที่อยากเล่นนะครับผมลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับนะก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.